สถานะอาเล็กโบ เรื่องราวของสถานะอาเล็กโบ เลิกแล้วประกาศชัด อยู่ในสถานีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อตี๋อาเล็กธีรเดชเชื่อว่าหลายๆคนนั้นต้องคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างแน่นอน เพราะต้องบอกเลยว่าเขานั้นเป็นนักแสดงที่สร้างผลงานออกมาให้ได้รับชมกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงถ่ายแบบโฆษณา หรือพรีเซนเตอร์ต่างๆ เรียกได้ว่ามีผลงานให้เราได้ติดตามทุกช่องทางในวงการบันเทิงเลยค่ะ และสำหรับสาวสวยอย่างโบเมลดา เป็นนักแสดงหญิงที่ทำให้หนุ่มๆทั้งประเทศนั้นหลงใหลไปกับความน่ารักของเธอกันแบบสุดๆ ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นนักแสดงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เธอนั้นมาพร้อมกับความสวยและความสามารถที่เก่งรอบด้านเลยจริงๆ เรียกได้ว่าเธอนั้นมีของอยู่ในตัวเยอะสุดๆ ระหว่างที่เธอได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เธอนั้นได้มีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามและรับชมกันอย่างมากมาย และอย่างที่ทราบกันดีว่า เรื่องราวของความรักของเธอและหนุ่มอาเล็กนั้น เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆ อย่างมาก ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่หลายๆ คนนั้นชื่นชอบ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้เหมาะสมกันแบบสุดๆ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้มีการไปเที่ยวไกลถึงอเมริกา เป็นทริปที่ทำให้ทั้งคู่นั้นได้ใกล้กันมากขึ้น โดยทั้งคู่นั้นได้ไปนานเกือบครึ่งเดือน ทำเอาแฟนๆ นั้นลุ้นหนักมาก เมื่อไหร่คู่ของอาเล็กและโบจะถึงเวลาเลื่อนสถานะ จากคนคุยมาใช้คำว่าแฟน และล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ นั้นได้กรี๊ดกันอย่างหนักมาก หลังจากที่หนุ่มอาเล็กได้ออกมาประกาศชัดผ่านรายการ ตอนนี้สถานะของอาเล็กและโบคือเป็นแฟนกันแล้ว ซึ่งหนุ่มอาเล็กได้เผยว่าการออกมาประกาศครั้งนี้ไม่ต้องบอกอะไรสาวโบ พอรู้กันอยู่ดีแล้ว เชื่อว่าน้องก็มีความสุขดีนั่นเองค่ะ